มันเป็นกับดักของศัตรูที่หลอกเราว่าเราต้องเห็นก่อนเราถึงจะวางใจมันต้องเกิดขึ้นก่อนเราถึงจะมีสันติสุขในพระเจ้าไม่จริง เหตุผลเดียวที่ฉันจะวางใจก็คือพระเยซูตรัสไว้ เหตุผลเดียวที่ฉันไม่กลัวเหตุการณ์ในวันนี้ เพราะเหตุผลเดียวพระเยซูตรัสไว้พระองค์จะช่วยฉันเราจะช่วยกู้เจ้าคนที่วางใจพระเจ้าจะปลอดภัย พระเจ้าสัญญาฉันจะเชื่อ ไม่ใช่เพราะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเหตุผลเดียวที่ฉันวางใจเพราะพระเจ้าตรัสไว้ ในพระคัมภีร์มีสัญญามากมายเต็มไปหมดเลยว่าพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะฟัง และพระเจ้าผู้นี้ที่ทรงสัญญาเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อเที่ยงแท้แต่พระองค์เดียวพระองค์ไม่เป็นพระองค์ไม่ได้เมื่อพระองค์สัญญา ไม่ว่าฟ้าถล่มดินทลายพระองค์จะรักษาสัญญาและพระองค์สัญญาว่าเมื่อเจ้าร้องทูลเราด้วยจริงใจเราจะฟังและเราจะเสด็จมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของเจ้า พระเจ้ากำลังรอคอย ที่จะสดับฟังคำอธิษฐานของเรา ตลอดประวัติศาสตร์ของคริสตจักร เต็มไปด้วยเรื่องราวเช่นนี้เรื่องราวที่เมื่อคริสตชนร้องทูลต่อพระเจ้าเที่ยงแท้ของเขาและพระองค์ตอบคำอธิษฐาน ของพวกเขาสรรเสริญพระเจ้า วันนี้เราเชื่อไหมว่าพระบิดาของเรารักษาสัญญา พระบิดาจะทรงสถิตกับเราพระบิดาจะทรงช่วยกู้เราพระองค์จะทรงช่วยกู้เราอย่างแน่นอน พระองค์จะไม่ปล่อยให้เรา ล้มเหลวผิดพลาดพินาศไปพระองค์จะทรงช่วยกู้เรา พระองค์จะไม่ปล่อยให้เราอับจนหนทางพระองค์จะเปิดประตูให้กับเราอย่างแน่นอน เราสามารถชื่นชมยินดีในเหตุการณ์ที่กำลังเจออยู่นี้ได้ เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ในพระคัมภีร์บอกถ้าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเราจะต้องกลัวใคร ถ้าพระเจ้าสถิตกับเรามีอะไรที่เราสมควรจะต้องกลัวอีกไม่มี หากพระเจ้าจอมกษัตริย์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงสถิตกับเราเราจะต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง พระเจ้าสัญญาว่าอย่ากลัวเลยเราจะอยู่กับเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะหนุนกำลังเจ้า พระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำน้ำจะไม่ท่วมเจ้าเมื่อเจ้าลุยไฟไฟจะไม่ไหม้เจ้า พระเจ้าสัญญาว่าอย่ากลัวเลย เราจะปกป้องเจ้าไว้พระเจ้าสัญญาว่าผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัย นี่คือคำสัญญาของพระเจ้าเป็นศิลาที่มั่นคงให้เรายืนอยู่บนนี้พระเจ้าจะทรงช่วยฉันให้เกิดผลอันดี ในสิ่งที่กำลังเจออยู่นี้อย่างแน่นอน สิ่งที่พระเจ้าสัญญากับฉัน จะเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างแน่นอน สิ่งที่พระเจ้าสัญญากับฉันจะเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างแน่นอน พี่น้องครับพระเจ้าสัญญาอะไรรู้ไหมนี่คือตัวอย่าง พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านจะกลายเป็นผลดี พระเจ้าทรงสัญญาว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าจะมีชัยชนะเจ้าจะปลอดภัยอย่ากลัว พระเจ้าของฉันจะทรงรักษาสัญญาอย่างแน่นอนสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับฉันจะเป็นจริงอย่างแน่นอน พี่น้องครับอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นเถิด ผมไม่ทราบว่าท่านกำลังเจอปัญหาใหญ่โต กองทัพเซนนาเคริบที่บุกมาโจมตีครอบครัวท่านชีวิตของท่านมันใหญ่ขนาดไหนแต่มันก็ไม่สำคัญว่าใหญ่ขนาดไหน สิ่งสำคัญก็คือว่าพระเจ้าทรงสัญญาและพระองค์จะทรงรักษาสัญญาเราจะปกป้องเจ้าไว้ ไม่ใช่เพราะความดีของเจ้านะแต่เพราะเห็นแก่เราเองเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อสัญญาแล้วจะรักษาสัญญาและเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์ผู้ที่เราอยู่ในพระองค์ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ เราควรจะทำเหมือนเฮเซคียาทำยังไง ง่ายๆ3ขั้นตอนที่เฮเซคียาทำอันแรกเอาจดหมายไปฟ้องพระเจ้าวันนี้อะไรเป็นความทุกข์ของท่านเป็นความทุกข์ใจของท่านอย่าแบกไว้ลำพังอีกต่อไปเอามาฟ้องพระเจ้าให้หมดเลยฟ้องหมดเลยพระองค์เจ้าข้ามันมองครับพระองค์สายตามันดูถูกมากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟ้องพระเจ้าให้หมดฟ้องพระเจ้าบอกกับพระเจ้า ทูลความปรารถนาของเราต่อพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างดวงสว่างในพระองค์ไม่มีการแปรปรวนหรือเงาของการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพระองค์พูดแล้วพระองค์ทรงรักษาสัญญาเสมอ นี่คือสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้ในพระคำของพระเจ้ากับท่านทั้งหลายโรมบท8ข้อที่28เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อให้เกิดผลดี แก่คนที่รักพระองค์คือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ข้อนี้บอกว่าคนทั้งหลายที่พระเจ้าเรียกให้มาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเขาจะมีอาการอย่างหนึ่งก็คือเขาจะรักพระเจ้า อาจจะไม่ถึงกับรักที่สุดในโลกนะเพราะว่ายังต้องพัฒนาต่อไปแต่ว่าอย่างน้อยก็รักมากกว่า สิ่งอื่นๆเขาจะรักพระเจ้าและพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าจะ ช่วยคนเหล่านั้นเนี่ยให้เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นที่พระเจ้าเรียกมาเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยให้มันกลายเป็นผลดีเรามีสัญญาบอกว่าเราจะให้ สันติสุขคุ้มครองจิตใจเราจะให้บางอย่างปกคลุมคุ้มครองป้องกันจิตใจของท่านไม่ให้กลัวไม่ให้เครียดอยากหายเครียดไหม พระเยซูสัญญาว่าจะทำให้หาย อยากเลิกกลัวไหมพระเยซูสัญญาจะทำให้เลิกกลัว อยากจะพ้นกับความวิตกความกังวลไหมพระเยซูสัญญาและเป็นสัญญาที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อพระเจ้าสัญญาแล้วพระองค์จะทรงทำตามสัญญาพระเจ้าสัญญาอะไรพระเจ้าสัญญาว่าจะประทานเกราะ ป้องกันจิตใจ ให้หายกังวลหายเครียดหายกลัว แต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาทุกอย่างต่อพระเจ้า พระเจ้าบอกอย่างนี้เองบอกว่านี่ไงเราสัญญาเพียงแค่เจ้าร้องทูลต่อเรา ร้องทูลอย่างจริงใจ ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนแล้วก็ด้วยการขอบคุณด้วยความเชื่อต่อไปนี้เป็นพระพรแห่งพระสัญญาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับชีวิตของเรา พระเจ้าทรงเป็นพระผู้เร้าโลมจิตใจเป็นผู้ที่ชูใจปลอบประโลมใจ พระเจ้าทรงรู้จักปัญหาของเราพระองค์รู้คนอาจจะไม่เข้าใจว่าปัญหาของฉันเนี่ยมันทุกข์ใจขนาดไหนบางคนบอกอะไรแค่นี้ก็ไม่ไหวละแต่พระเจ้าทรงรู้ว่าเรา เป็นอย่างไรเรารู้สึกยังไงพระเจ้าทรงรู้จักความอ่อนแอของเราพระองค์รู้ว่าเราอ่อนแอเราไม่เอาไหนขนาดไหนพระองค์ทรงรู้จักความอ่อนแอของเรา ขณะเดียวกันพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงปลอบประโลมใจเล้าโลมจิตใจพระองค์จะชูใจพระองค์จะหนุนกำลังจิตใจที่อ่อนล้าอ่อนแรงในพระคัมภีร์พระเจ้าสัญญาไม้อ้อช้ำแล้วพระองค์ไม่หักไส้ตะเกียงริบหรี่เป็นควันจวนจะดับพระองค์ก็จะไม่ดับเสียจนกว่าพระองค์จะนำความชอบธรรมให้มีชัยเหตุการณ์ที่เรากำลังเจอตอนนี้เนี่ย เรามีชัยอย่างเหลือล้นโดยใครโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเรา วันนี้เหตุการณ์ที่ท่านเจอท่านสามารถมีชัยชนะได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังท่าน พึ่งกำลังจากพระองค์มาพึ่งพาพระองค์ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าโดยการเสริมกำลังจากพระองค์ข้าพระองค์มีชัยชนะได้ นี่คือคำสัญญาของพระเจ้าใครเชื่อก็รับเอาใครยึดใครครอบครองเอาไว้จะเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเขามากยิ่งกว่าสมบัติใดๆที่ท่านเคยครอบครองมาในโลกเมื่อเรารับเชื่อพระเยซูคริสต์ เราตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของเราสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาก็คือว่าพระองค์จะทรงอภัยบาปผิดทั้งสิ้นของเรา นี่คือคำสัญญาที่พระเจ้าให้สัญญาพระเจ้าจะ ยกโทษบาปผิดอดีตที่ผ่านมาเคยทำผิดพลาดพลั้งไปสักเพียงไรก็ตามพระเจ้ายกโทษให้ เมื่อพระเจ้าสัญญามันจะคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ เป็นไปได้ไหมว่า เราทำผิดในอดีตที่ผ่านมาแล้วอยู่มาวันหนึ่งวันนี้เราเนี่ยทำตัวไม่ค่อยดีไม่ค่อยอธิษฐานไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยมาโบสถ์แล้วพระเจ้าเลยรื้อฟื้นความผิดในอดีตว่าเปลี่ยนใจไม่ยกโทษให้แล้วเป็นไปได้หรือไม่ เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าสัญญาพระสัญญาของพระเจ้าจะคงอยู่ถาวร เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้า เราได้รับหลายอย่างที่เป็นการ ประทานจากพระเจ้า บางคนได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ บางคนได้ครอบครัวที่ดีบางคนได้แฟนบางคนได้ หมดหนี้หมดสินบางคนได้ความสุขหลายอย่างในชีวิต แต่ดูเหมือนว่าบรรดาสิ่งต่างๆที่เราได้รับมา ที่เป็นพระพรจากพระเจ้า ดูเหมือนมันจะอยู่เพียงแค่ชั่วคราว ต่อให้มีเงินเงินก็มันอยู่ชั่วคราวต่อให้มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มันก็อยู่ชั่วคราวมันไม่ได้อยู่กับเราถาวรสืบไปเป็นนิจ แต่ว่าวันนี้จะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าประทานแก่เราและจะไม่มีวันหมดไปจากชีวิตของเรา เมื่อพระเจ้าให้อันนี้แล้วมันจะคงอยู่ตราบชั่วนิรันดร์ พระเจ้าสัตย์ซื่อเป็นจริงและไม่เปลี่ยนแปลง แม้นมันแก่แล้วมันก็ยังมีน้ำเลี้ยงเต็มแม้นมันแก่แล้วมันก็ยังเขียวสดอยู่นี่คือคำสัญญาของพระเจ้าสัญญาของพระเจ้าว่าต่อให้อายุมากแล้วก็ตาม ยังสดชื่น ต่อให้อายุมากๆแล้วก็ตามคิดว่าโอ้ชีวิตนี้คงไม่สามารถทำอะไรเกิดผลได้ยังสามารถเกิดผลได้ ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะแก่ ไม่แก่นะครับ ยังไหวอยู่ วันนี้บางท่านอาจจะ70ใช่ไหม60ยังไหวอยู่โอ้ยาย80ยังยาย80ยังไหวอยู่ ยังไม่แก่พระคัมภีร์บอกว่าแม้นแก่แล้วยังเกิดผลแม้นแก่แล้วยังเขียวสดนี่คือคำสัญญาของพระเจ้า ใครเชื่อก็รับเอาใครยึดเอาไว้ใครยึดครองไว้ฉันจะไม่มีวันแก่ วิธีทำภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้ นั้นสำเร็จอันที่หนึ่งก็คือฟังสัญญาณจากพระเจ้าเป็นสัญญาณจากสวรรค์ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ผ่านการอธิษฐานผ่านการดลใจและเป็นสัญญาณจากคนรอบข้างที่เตือนเราสอนเราแนะนำเราหรือว่าเป็นเสียงของผู้ทุกข์ยากที่มาถึงชีวิตของเราที่เรารับรู้ได้เป็นสัญญาณจากพระเจ้าและเมื่อเราสังเกตสัญญาณจากพระเจ้าเหล่านั้นแล้วเนี่ยเราจะเริ่มรู้ว่าพระเจ้าอยากจะให้เราทำอะไรและเมื่อรู้แล้วก็ถึงขั้นตอนที่2ก็คือต้องลงมือทำมีนก10ตัวเกาะอยู่บนสายไฟมีตัวหนึ่งตั้งใจจะบินไปถามว่า มีนกเหลืออยู่บนสายไฟกี่ตัวคำตอบ10 ตัวไอ้พวกที่ตั้งใจจะหว่านข้าวเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะเพราะว่าแต่ตั้งใจไม่ได้ลงมือทำสักทีสิ่งสำคัญนอกจากการตั้งใจในต้นปีนี้สังเกตไหมพอต้นปีเรามักจะฮึกเหิมตั้งใจจะลดน้ำหนักตั้งใจจะอ่านพระคัมภีร์ตั้งใจจะประกาศข่าวประเสริฐตั้งใจจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่ดีมากแต่สิ่งสำคัญเพื่อจะให้ความตั้งใจนั้นสำเร็จคือต้องลงมือทำตามสิ่งที่ตั้งใจนั้นและแน่นอนเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงตั้งเราในตำแหน่งนี้ในที่ทำงานในคริสตจักรเรารู้ว่าพระเจ้าใส่ภาระใจเราเห็นเด็กที่ยากจนเห็นคนนั้นที่ลำบากพระองค์อยากให้เรามีบทบาทมีส่วนอะไรเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเมื่อชีวิตของเราสอดคล้องกับแผนการของพระเจ้าทุกอย่างที่เราทำนั้นจะเจริญและเกิดผลขึ้นและคนรอบข้างจะได้รับพระพรคำว่าพันธสัญญาเกลือหมายความว่าอย่างไรคำว่าพันธสัญญาเกลือปรากฏอยู่บางครั้งในพระคัมภีร์เช่นในกันดารวิถีบทที่18ข้อที่19 2พงศาวดารบทที่13ข้อที่5ตามความหมายก็คือว่าเป็นพันธสัญญาถาวรเป็นพันธสัญญานิรันดร์ซึ่งเกลือในสมัยนั้นเนี่ยหมายถึงชีวิตเกลือเนี่ยสามารถใช้ในการปรุงสิ่งต่างๆให้มันมีชีวิตขึ้นสดชื่นขึ้นแล้วก็สามารถทำให้ของที่ควรจะเน่าเนี่ยไม่เสียแต่ว่าอยู่ได้เป็นเวลานานดังนั้นบางครั้งพระคัมภีร์เลยพูดบอกว่าพันธสัญญาเกลือซึ่งความหมายก็คือว่าเป็นสัญญาที่มีชีวิตอยู่คงทนถาวรเป็นพระสัญญานิรันดร์นะครับไม่ได้มีความหมายเป็นพิเศษว่าโอ้ต้องใช้เกลือถือว่าต้องทำอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าความหมายพอเราคุยแล้วพวกเขาเข้าใจกันเนี่ยคนอิสราเอลเข้าใจกันอ๋อเป็นพันธสัญญาที่เหมือนกับเกลือเลยที่ทำให้ไม่เน่าเสียคงอยู่ได้ถาวรนิรันดร์ดังนั้นก็เลยไม่ใช่การใช้เกลือครับ
คนเหล่านั้นที่ พึ่งพิงในพระเจ้าวางใจในพระเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาว่า พระเจ้าจะเป็นที่ลี้ภัยของเขา พระเจ้าจะเป็นป้อมปราการของเขา พระเจ้าจะช่วยกู้เขาจากกับดัก พระเจ้าจะทรงช่วยกู้เขาจากโรคภัยทุกอย่าง พระองค์จะประทานปีกแห่งการปกป้องเหนือชีวิตของเขา เขาจะลี้ภัยอย่างปลอดภัยภายใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์จะเป็นโล่เป็นดั้งคุ้มครองเขาไว้ เขาจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน เขาไม่กลัวภัยพิบัติในกลางวัน เขาจะไม่กลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืด เขาจะเห็นการตอบแทนแก่คนอธรรม พระเจ้าจะปกป้องและเป็นที่พักพิงของเขา ให้เรายืนขึ้นด้วยกัน พระเจ้าสัญญาว่า จะไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเขา จะไม่มีภัยพิบัติเข้ามาใกล้ครอบครัวของเขา พระองค์จะสั่งทูตสวรรค์ปกป้องเขาไว้ พระเจ้าสัญญากับคนเหล่านั้นที่วางใจในพระองค์ว่า พระองค์จะทรงพิทักษ์รักษาเขา เมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าจะตอบ พระองค์จะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก พระองค์จะทรงช่วยกู้เขา พระองค์จะให้เกียรติเขา เขาจะอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และเขาจะเห็นการช่วยกู้ของพระเจ้า วันนี้เหตุการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ในการควบคุมของพระเจ้าเมื่อพระเจ้านำเราจนกระทั่งมาพบกับสถานการณ์เช่นนี้พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราพระองค์จะทรงรักษาสัญญาให้เรามีชัยชนะในเหตุการณ์นี้พายุที่พัดมาลมที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของเราไม่ใช่เพื่อจะทำร้ายเราปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวเกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เพื่อทำร้ายเราแต่จะเพื่อให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าท่ามกลางปัญหานั้นไม่ต้องกลัวลุกขึ้นมารับเอาตามพระสัญญาขับไล่ไอ้ปัญหานั้นออกไปโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์โดยการอธิษฐานและการพึ่งพาพระเจ้าท่านจะเห็นชัยชนะท่ามกลางเหตุการณ์ที่ท่านกำลังเจออยู่ในวันนี้ถ้าเชื่อที่พระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าช่วยได้ก็ต้องทิ้งความกังวลทิ้งความเครียดสิใช่ไหมไม่ต้องเครียดนะถ้าพระเจ้าช่วยไม่ได้เนี่ยน่าเครียดใช่ไหมแต่ถ้าช่วยได้จะเครียดทำไมใช่ไหมก็อธิษฐานจงให้ความเชื่อของท่านทวีมากขึ้นจนสำแดงออกเป็นการกระทำแล้วความเชื่อนั่นแหละชีวิตของท่านจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและท่านจะได้รับตามที่ทรงสัญญานั้นมีพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะอวยพรเรามีคำสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีในชีวิตของเราใครเชื่อก็รับเอาโอ้ฉันเชื่อก็รับเอานี่คือคำสัญญาของพระเจ้าเหมือนกับมีคนหนึ่งที่เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็สัญญาว่าโอ้ทุกคนในห้องนี้ครับ เดี๋ยวใครก็ตามเนี่ยต้องการเงิน10 ล้านนะครับขอเชิญเดินไปที่หน้าห้องอาหารแล้วก็ไปหยิบเอาได้เลยนะครับก็มีบางคนเชื่อก็เดินไปแล้วก็ไปหยิบก็ได้แต่บางคนไม่เชื่อแม้เขาได้ยินแต่เขาไม่เชื่อเขานั่งอยู่เขามีสิทธิ์ได้รับ10 ล้านไหมเขามีแต่เมื่อเขาไม่ได้เชื่อตามคำสัญญานั้นมันก็เลยไม่ได้รับตามที่สัญญาไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าของมหาเศรษฐีคนนั้นผิดสัญญาเขาก็ยังทรงสัญญารักษาสัญญาเหมือนเดิมแต่เพียงแล้วทำไมคนนั้นบางคนไม่ได้รับล่ะก็เพราะเขาไม่เชื่อตามคำสัญญา วันนี้แม้เราเงินก็ไม่มีปัญหาก็เยอะแต่เรามีอย่างหนึ่งมีคำสัญญาของพระเจ้าใครเชื่อก็รับเอาตามพระสัญญานั้นสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราจะถูกกลับกลายเปลี่ยนกลายเป็นผลดีเรามีคำสัญญาจากอิสยาห์41ข้อที่10นี้บอกว่าพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราพระเจ้าจะเสริมกำลังเราพระเจ้าจะชูเราด้วยมือขวาอันมีชัยของพระองค์ ดังนั้นถ้าเป็นเช่นนี้พระเจ้าผู้ไม่โกหกสัญญาเช่นนี้กับฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่ฉันเจอวันนี้อีกต่อไปจะกลัวทำไมในเมื่อพระเจ้าของฉันทรงสัญญาเช่นนี้กับฉันเพลงมืดมิดก่อนฟ้าสางเมื่อพระเจ้าทรงสัญญาแล้วพระองค์จะทรงรักษาคำสัญญาแน่นอน พระสัญญาของพระเจ้าจะเกิดขึ้นเป็นจริงและสำเร็จอย่างแน่นอน สรรเสริญพระเจ้า สำหรับบางคนเมื่อเขาอ่านพระคำของพระเจ้า เมื่อวานนี้ เขาชื่นชมยินดี หรือว่าเมื่อเดือนที่แล้วเขาชื่นชมยินดีหรือเมื่อปีที่แล้วเขาตื่นเต้นพระเจ้าทรงสัญญากับฉันอย่างนี้พระเจ้าทรงสัญญาฮาเลลูยาสัญญา กับฉันว่าจะช่วยฉันจะเมตตาฉันจะอวยพรฉันจะปกป้องฉันจะช่วยฉันให้รอดเขาชื่นชมยินดี แต่พอมาถึงวันนี้ เขาไม่ชื่นชมยินดีกับคำสัญญาของพระเจ้าแล้ว เขาคิดว่า คำสัญญานั้นเปลี่ยนไปแล้ว เปล่าเลย พระเจ้าไม่เคยผันแปร พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนสัญญา พระองค์ทรงรักษาสัญญาเสมอ คนที่เปลี่ยนไปคือเราต่างหาก ก่อนหน้านี้ในอดีตเราเคยมั่นใจเราเคยเชื่อถือในคำสัญญาของพระเจ้าและสิ่งนั้นทำให้เกิดเราเกิดความชื่นชมยินดีความหวังใจในพระเจ้า แต่บัดนี้ เรา เลิกไว้วางใจในสัญญาของพระเจ้า เราคิดว่าพระเจ้าคงจะไม่รักษาสัญญาแล้ว ท่าทีของเราที่มีต่อคำสัญญานั้นเปลี่ยนไปต่างหากไม่ใช่พระเจ้าเปลี่ยน ดังนั้นเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วเห็นว่าพระเจ้าสัญญาอะไรเช่นมัทธิวบทที่6ข้อที่33แต่ท่านทั้งหลายจง แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและ ความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เมื่อท่านเจอสัญญาแบบนี้ทำอย่างไร ให้ท่านทำอย่างนี้ ข้าแต่พระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญา พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ไม่ผันแปร พระองค์ไม่มีทางเปลี่ยนสัญญาพระองค์จะรักษาสัญญาแน่นอนดังนั้นข้าพระองค์ขอปล่อยให้เป็นธุระของพระองค์ที่จะรักษาสัญญา ไม่ใช่ธุระของฉัน ว่าพระเจ้าจะรักษาสัญญาหรือไม่ข้าพระองค์ขอปล่อยให้เป็นธุระของพระองค์ที่จะรักษาสัญญา ส่วนข้าพระองค์จะเชื่อฟังและทำตาม พระสัญญาของพระเจ้าสำหรับแต่ละคนเหมือนกันหรือไม่ในพระคัมภีร์มีพระสัญญามากมายแล้วก็มีพระสัญญา สองแบบแบบหนึ่งเป็นพระสัญญาทั่วไปคือสำหรับทุกๆคนแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นพระสัญญาเฉพาะเจาะจงต่อบุคคลบุคคลไม่เหมือนกันแต่ละคนดังนั้นคำสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับแต่ละคนเนี่ยมันก็เลยมีสองแบบเหมือนกันก็คือว่าเป็นสัญญาทั่วๆไปได้แก่ว่าคนที่วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัยพระเจ้าจะช่วยคนเหล่านั้นที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองใครเชื่อวางใจในพระเยซูก็จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อันเนี้ยสำหรับทุกๆคนที่ทำตามเงื่อนไขที่มีอยู่ในสัญญานั้นเช่นเชื่อวางใจในพระเยซูวางใจในพระเจ้าร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ทรงช่วยกู้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสัญญาทั่วๆไปแต่ขณะเดียวกันก็มีพระสัญญาสำหรับบางคนเป็นพิเศษอย่างเช่นพระเจ้าสัญญากับดาวิดว่าเชื้อสายของดาวิดเนี่ยจะได้เป็นกษัตริย์ครอบครองชั่วนิรันดร์พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าลูกหลานของอับราฮัมเนี่ยจะมีมากมายดังดวงดาวบนท้องฟ้าซึ่งไอ้เหล่านั้นเนี่ยเราต้องดูบริบทของพระคัมภีร์เวลาตีความหมายพระคัมภีร์เนี่ยต้องดูตามาตาเรือนะฮะดูบริบทว่าพระเจ้ากำลังพูดกับใครหรือเรื่องราวตอนนั้นกำลังพูดถึงอะไรอย่างไรโดยทั่วๆไปเนี่ยพระสัญญาในพระคัมภีร์มักจะเป็นคำสัญญาที่มีต่อพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมหรือว่าชนชาติอิสราเอลประชากรของพระเจ้าแล้วก็เราเนี่ยเราเป็นประชากรของพระเจ้าดังนั้นคำสัญญาเหล่านั้นเนี่ยโดยทั่วไปมักจะเจาะจงสำหรับเราโดยเฉพาะเพราะว่าเราเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วก็มักจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรียกร้องให้เราเนี่ยกระทำเพื่อจะได้รับตามพระสัญญานั้นแต่ขณะเดียวกันก็มีบางสัญญาเช่นพระเจ้าสัญญาว่าน้ำจะไม่ท่วมโลกอีกไม่ว่ามนุษย์จะดีหรือจะเลวไงน้ำก็จะไม่ท่วมอย่างนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำของเราอย่างไรก็ดีมันก็มีคำสัญญาเจาะจงบางอย่างถ้าเราอ่านดีๆแล้วเราพบว่าคำสัญญานั้นพระเจ้าพูดกับบางคนเป็นพิเศษโดยเฉพาะเช่นพูดกับเฮเซคียาว่าเจ้าจะมีอายุต่อไปอีก15ปีเราไม่สามารถเอามายึดเป็นของเราโอ้โหดังนั้นเราอธิษฐานแล้วดังนั้นเราต้องมีอายุต่อไปอีก15ปีแน่ๆเอาไม่ใช่ต้องดูบริบทนิดหนึ่งดังนั้นคำสัญญาในพระคัมภีร์ก็เลยมี2แบบนะแบบสำหรับทั่วๆไปสำหรับทุกๆคนคนที่อยู่ในเงื่อนไขซึ่งมักจะหมายถึงคนที่เป็นประชากรของพระเจ้าคนที่วางใจในพระองค์หรือว่าทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกนั้นส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นสัญญาเฉพาะเจาะจงต้องดูบริบทว่าตอนนั้นเนี่ยพระเจ้ากำลังพูดเจาะจงกับคนคนนั้นเป็นพิเศษหรือเปล่าถ้าพูดเจาะจงกับคนคนนั้นเป็นพิเศษอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเราเป็นแค่เราสามารถเรียนรู้เรื่องราวของตรงนั้นได้เท่านั้นเองครับเช่นเรื่องว่าอ๋อเมื่อเขาวางใจในพระเจ้าเขาก็ปลอดภัยเนาะเขาก็มีอายุยืนยาวนานเนาะเขาก็มีลูกหลานมากมายเนาะอะไรเงี้ยนะครับเราก็เรียนรู้และสังเกตจากเขาสรุปก็คือว่าดูบริบทสำคัญนะครับพระสัญญาของพระเจ้ามีทั้งกับเราแล้วก็กับเฉพาะบางคนในพระคัมภีร์
สัญญาของพระเจ้าล้มเหลวไม่ได้เพราะว่าถ้าสัญญาของพระเจ้าล้มเหลวแปลว่าพระเจ้าผู้ไม่ตรัสมุสาโกหก ผมสมมติผมสัญญาว่าเอาละครับทุกคนเดี๋ยวออกจากห้องผมแจกให้คนละ200นะครับแล้วผมไม่ทำตามแปลว่าผมโกหกผมไม่ได้สัญญายกตัวอย่าง
เดี๋ยวประท้วงจริง ยกตัวอย่างนะดังนั้นถ้าไม่ทำตามแปลว่าผมโกหกแต่พระเจ้าเมื่อทรงสัญญาอะไรแล้วพระองค์ทรงรักษาสัญญาอย่างแน่นอน
พระเจ้าเองเป็นผู้ทำ พระเจ้าจะใส่หัวใจใหม่พระองค์จะใส่วิญญาณใหม่ทั้งหมดเป็นงานของพระเจ้าและเป็นงานของพระเจ้าเท่านั้นมนุษย์ไม่เกี่ยว เหมือนตอนสร้างดวงอาทิตย์เราไม่ได้ช่วยพระองค์ฉันใด การเปลี่ยนหัวใจใหม่การสร้างชีวิตใหม่ก็เป็นงานของพระองค์ที่เราไม่ต้องช่วยพระองค์ฉันนั้น การเปลี่ยนแปลงนี้มนุษย์เป็นผู้ถูกกระทำและพระเจ้าเองเป็นผู้กระทำการนี้ และที่พระเจ้าทรงทำเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเขาทำดีเยอะหรือว่าเขาสมควรจะได้รับ แต่เหตุผลเดียวที่พระเจ้าเปลี่ยนหัวใจใหม่คนนี้ประทานวิญญาณใหม่ให้กับคนนั้น ก็เพราะว่าพระองค์ปรารถนาที่จะทำ ไม่ขึ้นอยู่กับความดีของเรา ไม่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับใช้พระเจ้าของเรา ไม่ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่อธิษฐานของเรา มนุษย์ไม่สามารถ ทำอะไรได้เพื่อให้พระเจ้าเปลี่ยน จิตใจใหม่แต่เป็นความประสงค์ของพระเจ้าเองที่พระองค์อยากจะทำเช่นนั้น แต่มีความจริงอันหนึ่งที่เป็นคำตอบสำหรับคำถามนั้น แล้วทำอย่างไรพระเจ้าจึงจะเปลี่ยนหัวใจของเรา คำตอบคือไม่ต้องทำอะไรพระเจ้าเปลี่ยนเองแต่ว่าหากมีใครในที่นี้ มีความปรารถนาว่าโอ้ข้าแต่พระเจ้า ฉันปรารถนาเหลือเกินอยากจะมีหัวใจใหม่ ฉันปรารถนาเหลือเกินที่ไม่อยากจะเป็นเหมือนเดิมที่ต่อไปแล้วอยากจะกลับมาหาพระเจ้าใหม่ ใครก็ตามที่มีหัวใจเช่นนี้ นั่นเป็นสัญญาณชี้ว่าคุณมีหัวใจใหม่แล้ว
สิ่งสารพัดที่ท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อก็จะได้ เราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค อย่ากลัวเลยเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าอย่าขยาด เพราะเราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พันคนจะล้มลงข้างๆเจ้าหมื่นคนที่ขวามือของเจ้าแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้เจ้า เจ้าจะเห็นด้วยตาเท่านั้นได้มองเห็นความพินาศของคนอธรรม ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ผู้ที่มาหาเราเราจะไม่ทิ้งเขาเลย เรามีคำสัญญาที่ไม่มีวันล้มเหลว แต่สัญญานี้เกิดขึ้นได้เมื่อเราเชื่อคำสัญญา จะเป็นผลก็ต่อเมื่อเราเชื่อคำสัญญา
หากมนุษย์ตอบสนองความผิดของเขาอย่างถูกต้องมนุษย์คนนั้นจะรับพระพรความผิดนั้นจะเป็นประตูไปสู่พระพรหากเราทำผิดบาปในเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเรากลับใจเราจะพบกับพระพรมากมายตามพระคำของพระเจ้าที่ทรงสัญญาเอาไว้ หากท่านบอกว่าข้าพเจ้ายืนอยู่บนคำสัญญาของพระเจ้ามาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยยังไม่เห็นเป็นจริงตามพระสัญญาจงยืนอย่างมั่นคงต่อไป วางใจในพระดำรัสของพระองค์อย่าก้าวออกไปจากการไว้วางใจในคำสัญญาของพระเจ้าและไม่นานเกินรอ คำสัญญานั้นจะเป็นจริง